หลังจาก ที่เมื่อวาน แวะซื้ออะไรที่หนองฉางเสร็จก็มานอนค้างคืนที่แพเอเจนะ ถือโอกาสมาเช็คปลาด้วยปลาเข้ายัง
ไม่ได้เอาน้ำมากินอีก
แต่น้ำมันยังสูงอยู่นะเพื่อนๆนะลองดูดิ
เหลืออยู่ครึ่งชั่ว
ทุกปีที่เราตกจะอยู่ประมาณนี้นะแพนะแพจะอยู่ประมาณนี้
ข้าวปลาเนี่ยกินนี้หมดละข้าว
น้ำยังสูงอยู่เลย
ตายเดียว
เห็นคันปูนไหม ดูดิเทียบนะ ต่อเยอะพอสมควรนะ
ข้าวก่อนครับ
ดูน้ำดิน้ำไหล
ข้าว
น้ำมันวนอยู่เนี่ยนะ
ไว้ดีกว่า
ร่องน้ำมันไหลอยู่นู่นนะมันไหลไปนู่นแล้วก็วนมานี่นะ เมื่อคืนก็ได้สายยูตัวเดียวนะประมาณโลนึง
อย่างนี้
ก็ต้มกินไปแล้ว ทีแรกกะจะอยู่สัก2 คืนนะ แต่เห็นปลาเงียบก็เลย กลับดีกว่า อะไรเต็มรถด้วยนะขากลับน่าจะ
ไม่มีใครกินข้าวไหมเนี่ย
วิ่งได้แค่80เองมั้ง พี่กินเลยผมไม่กินแล้ว
กาแฟนะ
อะ
แฟนกินไหม
ไม่กิน นี่นะสายยู ต้มกินสดๆเลยนะ อร่อยมาก เอาไม่อุ่นก่อนมันเป็นไข่เปล่า
ตรงแล้วกิน ง่าย
มากับพี่เอนะ พี่เอมาช่วยนะรอบนี้
กินข้าวในหม้อ
เราต้องพากันมาแก้มือนะ
นะครับ
ตอนนี้เขามีกระชังนะที่แพเอเจนะครับเนี่ย เขามีสวิงแล้วนะ ไม่ใช่กระชังดิสวิง อันใหญ่เลย เดี๋ยวแกะดู นี่ ใหม่ๆเลย เห็นไหม มันจะลองสวิงใหม่สักหน่อยก็ไม่ได้ตักเลย
เอาสิ่งตัวเองก่อน
<laughs> ของเราก็ทำใหม่มาเหมือนกันนะ ได้ตักปลาสยูตัวหนึ่ง <laughs> รอบที่แล้วที่ว่าตักปลาสวิงขาดเลยนะ เนี่ยสารมาใหม่แล้ว ได้เปิดซิงแล้วสายยูไซโล1ตัว น้ำแรงมากนะครับตัวดิ ตีไปเนี่ยสายจะ ม้วนไปนู่นนะ ตะกั่วมันจะหมุนไปทางนู้นนะแล้วก็วนมานี่วนกลับมาติดอยู่แถวเนี้ยมันจะติดต่ออยู่แถวนี้แหละ ปลาก็ไม่มีตัวขึ้นนะเงียบ ดูดิน้ำแรงสายไปอยู่นู่น ดูปลายคันดิ ติดแทบทุกไม้นะครับติดต่อ ต้องหาช่องตีดีๆ น้ำยังแรงอยู่นะครับยังตกไม่ได้นะ ผมคิดว่านะ ยังไม่เหมาะ เห็นไหมน้ำมันต้องลงไปถึงชายป่านะ ถึงจะพอดีนะเห็นไหมเห็นชายป่าไหม เดี๋ยวปลายเดือนฝนก็มาอีกนะ ดูรอบนี้ก็ได้สายยูตัวเดียวนะ ขนมปังก็เหลือเยอะเลย เนี่ย สั่งขนมปังแจ็คมา8 ปอนด์ อันนี้เดี๋ยวผมจะไปตากแดดเราไปปั่นนะเนี่ย ไว้ผสมเหยื่อตก ปลานิลนะ แพหลังสุดท้ายนะ ได้ตัวหนึ่งนะเมื่อคืนน่าจะไซส์ดีอยู่ หลังอื่นก็เงียบเลยนะ ส่วนหลังนี้ก็กลับตั้งแต่2 ทุ่มนะ หลังนี้ก็ไม่ได้นะ วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่10นะ10 สิงหา 68รอบหน้ามาแก้มือใหม่ครับ สวัสดีครับ